รถกระบะ 4 ประตูยกสูงผ่อน 4,000 กว่าบาทตลอดสัญญาจัดไปครับ ลุยเลย นี่นะครับ คันนี้ทีเด็ดเลย ผ่อนโคตรถูก ราคาก็ถูกได้ 4 ประตูยกสูงด้วยเครื่องดีเซลนะครับ คันนี้คือนิสสันนาวาร่า 4 ประตูยกสูงเป็นรุ่นคาลิเบอร์ปี 2012 เกียร์ 6 สปีดนะครับ ขายเพียง 219,000 บาทพอมานะครับ คันนี้ได้ 4 ประตูยกสูงนะครับล้อแม็กเดิมโรงงานนะยางเดี๋ยวเปลี่ยนให้เลย 4 เส้นพร้อมใช้งานนะครับ แล้วก็มีนี่ด้วยครับ ออปชั่นเบาะหนังสีดำนะครับพวงมาลัย multifunction เลขไมล์200,000 กว่ากิโลนะครับ จัดไปเลย ใครหารถถูกราคาไม่แพงและอยากได้รถสวย กันชนท้ายมีมาให้ครบนะ ที่สำคัญคันนี้ออกรถไม่ต้องใช้เงินดาวน์สักบาทครับ มาขายถูกไม่พอนะครับ เรามาดูโครงสร้างกันต่อนะ แผ่นมอกอยู่ตรงนี้เนี่ยรถเดิมนะครับ คันหน้าเดิมสติกเกอร์จากศูนย์อยู่ครบหมด เดิมบางแห้งนะรถคันนี้ดูครับ แผ่นเพจอยู่ตรงนู้น ระบบเบรก ABS มีมาให้ครบ เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ 2,500 ซีซีดีเซลนะครับผมนิสสันนาวาร่าเนี่ยต้องยอมรับว่าเป็นรถอึดถึกทนนะครับ ใครชอบรถกระบะอยากได้งบถูกๆ คันนี้ได้เลย ผ่อนเดือนละ 4,000 กว่าบาท ตลอดสัญญาออกรถฟรีดาวน์ด้วยครับผม